สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแม่ๆที่เข้ามาแล้วนะคะ ใครนะคะที่มีลูกหรือมีน้องนะคะ ที่กำลังจะติดจออยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้นะคะน้องมีตัวช่วยมาแนะนำนะคะ ลูกค้าเป็นชุดโต๊ะ Lego นะคะ ชุดตัวต่อ Lego ราคา เก้าสิบ บาทนะคะ ได้โต๊ะได้เก้าอี้นะคะ พร้อมชุดตัวต่อนะคะ ลูกค้ามีรายละเอียดอยู่ในตะกร้านะคะ ให้ลูกค้ากดมาดูรายละเอียดในตะกร้าได้เลยนะคะ ชุดตัวต่อนะคะ ราคา เก้าสิบ บาทนะคะ เป็นของเล่นเสริมพัฒนาการเด็กนะคะ เสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆนะคะทำให้ห่างไกลจากหน้าจอนะคะ ลูกค้าและเราจะได้มีเวลาให้ลูกๆมากขึ้นนะคะ จะได้เล่นเป็นเพื่อนลูกได้นะคะสำหรับชุดตัวต่อ Lego นี้นะคะ มีกล่องเก็บตัวต่อให้ด้วยนะคะสำหรับชุดตัวต่อ Lego นี้นะคะ สนใจกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะคะ หรือว่าพี่ๆนะคะอยากได้ตัวต่อ Lego หรือจะเป็นโต๊ะอย่างเดียวตัวต่ออย่างเดียวเราก็มีนะคะ รายละเอียดมีอยู่ในตะกร้านะคะ มีคูปองส่งฟรีและคูปองส่วนลดให้ในตะกร้านะคะ พี่ๆแวะกดเข้ามาดูกดเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ กดสั่งซื้อแล้วอย่ายืนละอย่าลืมกดยืนยันคำสั่งซื้อให้ด้วยนะคะ ลูกค้า เสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆนะคะ ช่วยให้ห่างไกลจากหน้าจอนะคะ ลูกค้ายกเซตนะคะ ชุดโต๊ะนะคะ และเก้าอี้ พร้อมชุดตัวต่อนะคะ มีนะคะ ลูกค้ากดสั่งซื้อกดดูรายละเอียดในตะกร้าได้เลยนะคะ เป็นของเล่นเสริมสร้างพัฒนาการให้กับเด็กๆนะคะ ตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับน้องๆหนูๆนะคะที่ มีอยู่ในวัยตั้งแต่สามขวบจนถึงหกขวบนะคะ แล้วกำลังจะเริ่มติดจอนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะเหมาะมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับชุดตัวต่อ Lego นะคะ จะทำให้น้องๆนะคะ อยู่กับของเล่นมากขึ้นอยู่ทำให้มีสมาธิมากขึ้นนะคะ ดีกว่าอยู่กับหน้าจอนะคะ อยู่กับหน้าจอนะคะ จะทำให้เด็กนะคะมีอารมณ์ที่เปลี่ยนไปนะคะ หัวรุนแรงมากขึ้นนะคะ แต่อยู่กับตัวต่อ Lego นะคะ จะทำให้ใจเย็นลงมีสมาธิมากขึ้นนะคะ เป็นของเล่นเสริมพัฒนาการเด็ก เสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆนะคะ ชุดตัวต่อนะคะ ราคาราคา เก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ กดสั่งซื้อกดจิ้มที่ตะกร้าที่ปักหมุดไว้ให้ได้เลยนะคะ สนใจกดจิ้มกดสั่งซื้อเลยนะคะ